คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคนโสดสำหรับชาวราศีกรกฎ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ ประจำเดือนพฤษภาคม 2563 นะคะ การแบ่งรายละเอียดของราศีอะไรยังไงอยู่ที่ description ข้างล่างนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ากรกฎคนโสดนะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ เกิดอะไรกับคุณบ้างนะคะ Page of Swords เนาะ มีเรื่องราวให้ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา บางทีก็มีคนมารบกวนอารมณ์สำหรับคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจอาจจะมีปัญหา นะคะ ปัญหาของความรู้สึกไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะคะเก้าเหรียญเลือกที่จะอยู่คนเดียว แล้วก็สี่เหรียญช่วงนี้คนโสดกรกฎเองก็ อาจจะประหยัดอดออมมากเป็นพิเศษนะคะ <laughs> นะเราก็ไม่อยากจะรับใครเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ สถานการณ์ทางการเงินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแล้วก็6เหรียญสำหรับคนที่แอบชอบใครอยู่ในใจเองก็อาจจะรอให้เขามาสนใจบ้างหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้บ้างนะคะแล้วกรกฎเองอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเนาะชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเข้ามาปั่นป่วนในสภาพจิตใจของพวกคุณก็เป็นไปได้นะคะ5คทา มีความไม่พออกไม่พอใจนะขัดแย้งรู้สึก บางคนก็งานการก็วุ่นวายไปหมดนะคะนะชีวิต ค่อนข้างที่จะต้องฝ่าฟัน นะงานยุ่งไปหมดหรือปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เนาะ แต่ ที่ผ่านมาเองก็สำหรับกรกฎคนโสดเองก็โสดมานานพอสมควรนะคะนะ คุณพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะแต่ว่าก็ไม่วาย ที่จะเครียดแล้วก็กุ้มมีเรื่องเครียดเรื่องกุ้มเหมือนกัน อาจจะเป็นผลจากการที่คุณอาจจะได้เจอใครบางคนก็ได้นะคะที่ผ่านมานะคนโสด King of Wands คนที่อายุมากกว่า เราก็เป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู อาจจะเข้ามามีอิทธิพลกับ ชาวกรกฎนะคะที่ผ่านมานะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดแล้วมีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะหรือถ้าคุณไม่ได้ชอบใครเลยก็หมายความว่าคุณอาจจะง่วนอยู่กับงานซะเป็นหลักนะ อ่ะแล้วทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่า สภาพจิตใจของคนโสดชาวกรกฎนะคะสำหรับคนที่ไม่มีใครอยู่ในใจเลยนะคะว่าตอนนี้สภาพจิตใจเป็นอย่างไรบ้าง Queen of Cups นะคะก็ อ่อนโยนอ่อนหวานแหละนะคะแล้วก็บางทีก็รู้สึกเหงาอยากจะมีใครนะคะ The Moon เกิดขึ้นนะคะเหงาจริงๆด้วย นะแล้วก็รู้สึกอ่อนไหวไปหมดเลย ใครเข้ามาใกล้ก็พร้อมที่จะรักนะเนี่ยนะคะแล้วก็มี The Emperor เกิดขึ้นนะคะก็อาจจะมุ่งเกี่ยวกับงานมากเป็นพิเศษนะแต่ว่าบางคนเองอาจจะ เริ่มไปชอบใครที่อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะนะสำหรับคนที่ไม่มีใครแอบชอบอยู่ในใจเลยนะคุณอาจจะมีชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน หรืออาจจะเป็นราศีมีนลัคนามีนนะคะหรืออาจจะเป็น เมษ ลัคนาเมษได้ด้วยนะคะอาจจะเข้ามาเกี่ยวกับพวกคุณนะคะ ถ้าคุณไม่ง่วนอยู่กับงานจนเกินไปนะคะ แล้วทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่า คนที่ไม่มีใครชอบอยู่ในใจเลยนะเดือนนี้จะมีใครมาเขย่าหัวใจคุณได้ไหมนะคะ10เหรียญนะคะช่วงนี้มุ่งเน้นแต่เรื่องเงินทองเป็นหลักนะคะ Queen of Swords อาจจะเจอใครที่เป็นชาวธาตุลมนะคะที่เขาทำงานเก่งๆหรือแบบดูเหมือนไม่แคร์อะไรประมาณนี้เนาะอาจจะเข้ามาปั่นป่วนพลังงานในจิตใจคุณได้ด้วยธาตุลมก็เมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูคนที่ทำงานเดินทางเยอะๆนะคะไปไปมามาบางทีอาจจะเป็นคนเก่าๆของพวกคุณก็ได้นะคะที่อาจจะเข้ามาปั่นป่วนพลังงานในจิตใจของ คนโสดที่ไม่มีใครแอบชอบอยู่ในใจเลยนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่า เรื่องราวของหัวใจของคุณนะคะในเดือนนี้นะคะจะเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะดวงเกี่ยวกับหัวใจ3ถ้วยนะคะก็จะมีการพบปะผู้คนมากขึ้นอาจจะได้เจอใครเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ได้เป็น The Tower มีเรื่องราวเกี่ยวกับหัวใจที่อาจจะรู้สึกไม่พอใจหงุดหงิดนะคะนะบางทีเราอาจจะไปเจอคนที่เรารู้สึกชอบรู้สึกว่าใช่นะคะในหมู่สังคมหรือเพื่อนฝูงของเรา แต่มันเกิด The Tower เกิดขึ้นก็รู้สึกหงุดหงิดแล้วก็ไม่พอใจ7ดาบนะคะคุณอาจจะไปแอบส่องแอบมองอะไรเขาหรือเปล่านะคะ ไปดูเรื่องราวอะไรของเขาหรือเปล่านะคะ Page of Cups ชาวชาติ ธาตุน้ำที่อายุน้อยกว่านะหรือถ้าคุณเป็นวัยรุ่นอยู่ ก็จะเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับพวกคุณนะคะธาตุน้ำก็กรกฎพิจิกมีนนะคะนะ อาจจะเข้ามามีอิทธิพลต่อใจคุณนะคุณอาจจะได้พบรักหรือได้รู้สึกชอบเขานะคะ ต่อมานะคะ The Hermit ราศีกันลัคนากันอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือคนที่อายุเยอะ มาก <laughs> นะคะมีอายุเยอะ นะเกิดขึ้นในตัว The Hermit เองอาจจะมีบางช่วงจังหวะคุณอาจจะรู้สึกอยากเก็บเนื้อเก็บตัวมากเป็นพิเศษนะคะ The Lover เมถุนลัคนาเมถุนอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องคุณจะได้ตกอยู่ในห้วงพลังงานของความรักนะคะ จะได้ไปปิ๊งใครแล้วแหละนะคะ The Sun เกิดขึ้นเขาคนนั้นอาจจะโดดเด่นมากๆนะคะหัวใจของคุณที่มืดบอดมานานนะคะอาจจะสว่างสดใสมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะในเดือนนี้กรกฎ King of Pentacles ชาวธาตุดินอาจจะมีผลกับคุณนะคะมังกรพฤษภกันนะซึ่งเขาอาจจะดูดีนะฐานะการเงินอะไรตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะดูดีนะคะ นะเราขอใบสรุปอีกใบหนึ่ง ได้เป็น9ถ้วยนะคะ พบปะ ผู้คนเยอะนะคะ หรืออาจจะเจอกันในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ สังคมอะไรก็ได้ที่มันค่อนข้างจะดูดีแล้วก็มีความสุขนะคะนะแต่ว่าอาจจะยังหาข้อลงเอยยุติไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนที่เราไปเจอเขาอาจจะ เจ้าชู้นะคะ หรือไม่ก็เขาอาจจะยังไม่คิดที่จะลงหลักปักฐานกับใคร หรือบางทีเขาอาจจะมีใครแล้ว ก็ขอให้ ทำความรู้จักกันไว้ก่อนแล้วกันเนาะนะคะ อย่าเพิ่งไปซีเรียสอะไรมากมายอ่ะทีนี้นะคะ ขอคำแนะนำจาก Angel ให้พวกคุณนิดนึงนะคะกรกฎ Give your relationship a chance นะคะ ก็คือให้โอกาส เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของคุณนะคะนะบางคนอาจจะปิดตายเกี่ยวกับเรื่องราวความรักมานานแล้วนะคะ นะแล้วก็ใบที่2ได้เป็น soulmate นะใครบางคนอาจจะได้พบเจอ soulmate ของคุณก็ได้นะคะในเดือนนี้นะคะ ต่อมานะคะ worth waiting for นะคะ ถ้าเกิดเจอแล้วนะคะ หลังจากปิดตายหัวใจมานานแล้วนะคะ มันก็คุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้ยังไม่เจอก็ขอให้รอต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเขายังไม่ใช่นะ ทีนี้แม่หมอขอการ์ดแม่หมอให้นิดนึงนะคะ โดนหลอกเปล่า อันนี้ต้องเช็คเนาะ เพราะว่าเป็น9ถ้วยเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีสถานการณ์ของ7ดาบนะคะ ถ้ายังไงก็ดูดีๆแล้วกันนะคะ ต่อมานะคะ เก็บกดนะ ต่อมานะคะ อยู่กับปัจจุบันสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง โอเค อ่ะ ทีนี้ต่อไปนะคะ สำหรับกรกฎที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ สถานการณ์เช็คสภาพจิตใจคุณนิดหนึ่งเนาะ สภาพจิตใจคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ ใบแรก อัศวินดาบใจร้อนนะคะ เหมือนอยากได้คำตอบอะไรบางอย่างนะ แล้วก็ได้เป็นสามเหรียญอยากพูดคุยอยากเจรจานะคะ กับเขานะคะ แล้วก็หนึ่งเหรียญนะ รู้สึกมั่นคง กับคนคนนี้ซะจริงๆเลยนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะคิดเรื่องเงินมากเป็นพิเศษเนาะ นี่คือสภาพจิตใจของพวกคุณนะคะมา และทีนี้นะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ระหว่างคุณกับเขา ใบแรก Queen of Pentacles นะคะนะต่างฝ่ายต่างอาจจะทำตัวให้ดูดีนะคะ รู้จักหน้าที่ความรับผิดชอบนะอาจจะเจอกันจากสายงานหรือการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ ใน Queen of Pentacles เองนะคะ ฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะค่อนข้างที่จะมีสตุ้งสตังค์แล้วก็ดูดี เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุดินเนาะมังกรพฤษภกันนะคะ ฐานะอาจจะดีด้วยนะคะ The Hermit มาอาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากันได้ด้วยนะคะ ระหว่างคุณกับเขามันมีบทบาท มันมีเรื่องราวของความเงียบเกิดขึ้น หนึ่งถ้วยนะคะนะแต่ก็ยังรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกชอบอยู่เสมอนะคะในหนึ่งถ้วยเอง King of Swords นะคะนะเริ่มมีใครบางคนที่ อยากจะ ควบคุมหรืออยากจะเอาแต่ใจนะมันมีเรื่องราวของความหงุดหงิดใจอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น นะคะตึงเครียดเกิดขึ้น Page of Cups อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมเนาะธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะหรือธาตุน้ำนะคะ Page of Cups กรกฎพิจิกมีนได้ด้วยนะคะเขาคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าก็ได้นะที่มาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะทั้งอายุเยอะแล้วก็ทั้งอายุน้อยนะคะนะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณเรื่องราวต่างๆบางทีเวลามาเจอกันก็รู้สึกว่ามันเติมเต็มอยู่เสมอมีความรู้สึกสดชื่น Knight of Pentacles มีแต่คนเยอะมากเลย นะอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ Knight of Pentacles ได้แต่มองดูอยู่ห่างๆแล้วก็นิ่งๆคูลๆไปนะคะยังไม่ได้ขยับเขยื้อนทำอะไรทั้งสิ้นเกิดสามดาบเกิดขึ้นมีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้น นะคะเรื่องราวเสียใจอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น หนึ่งเหรียญแต่ก็ยังมั่นคง ในคนคนนี้นะคะนะถึงสถานการณ์มันจะอะไรยังไงก็ส่วนมากก็ถือว่าตอบโจทย์ในใจมากแต่ว่ายังติดว่าอาจจะยังเป็นไปไม่ได้ นะคะหรือบางที มันอาจจะเป็นเรื่องที่ได้แต่เก็บไว้ในใจนะคะ หรือคนคนนั้น อาจจะมีใครอยู่แล้วหรือเปล่า นะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่า ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาตอนนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นะ สี่ดาบนะคุณรู้สึกว่าฝั่งนู้นเขาค่อนข้างนิ่งนิ่งแล้วก็เงียบมากเลยนะคะรวมถึงตัวคุณเองก็อยากจะนิ่งๆเฉยๆแล้วกับคนคนนี้นะคะ8เหรียญนะคะที่คุณรู้สึกกับเขาเขาอาจจะสนใจเรื่องทำมาหากินมากกว่านะคะนะ โดยที่อาจจะไม่ได้สนใจคุณสักเท่าไหร่เลยนะคะนะใน8เหรียญเองคุณอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้เนาะนะแล้วก็6ดาบที่คุณรู้สึกกับเขานะคุณก็คิดว่าเขากับคุณนะอยู่ไกลกันห่างกันนะคะใน6ดาบนะอาจจะอยู่คนละจังหวัดอำเภอหรือคนละทะเลเอ้ยคนละประเทศไปเลยนะข้ามน้ำข้ามทะเลไปนะคะในตัวของ6ดาบแล้วหลายๆอย่างมันก็ดูเหมือนแบบค่อยๆฟีดออกไปค่อยๆหายออกไปนะคะแต่ยังไงก็ที่คุณรู้สึกกับเขาคุณก็รู้สึกว่าเขาเป็นความมั่นคงเป็นสิ่งมีค่าสำหรับคุณนะคะเป็นคนที่มีค่าเป็นคนสำคัญสำหรับคุณ ไพ่หนึ่งเหรียญออกมาบ่อยมากเลยเห็นไหม <laughs> อ่ะมาทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าฝั่งนู้นนะคะเขามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ฝั่งนู้นนะคะเขามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะที่โดดเด่นเนาะ The World ช่วงนี้เขาก็ติดต่อ ออนไลน์เยอะนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะสังคมเขาถูกเปิดกว้าง Page of Cups นะคะฝั่งนู้นอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือเขาอาจจะไปปิ๊งรักใครเข้าแล้วก็เป็นไปได้นะใน Page of Cups อาจจะปิ๊งกับคุณก็ได้นะคะนะก็อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำถ้าแปลอย่างนั้น กรกฎโอเคกรกฎพิจิกมีนนะคะ ต่อมานะคะได้เป็น9คทาเขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินอยู่นะคะตอนนี้หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหัวใจอยู่นะยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะแล้วก็ The High Priestess นะคะมีเรื่องราวหลายๆอย่างที่เขาเก็บงำไว้นะคะแล้วเขาอาจจะเป็นสายมู <laughs> ตัวยงก็เป็นไปได้นะคะใน The High Priestess เขามีความลับค่อนข้างเยอะบางทีเขาอาจจะคบซ้อนก็เป็นไปได้เนาะใน High Priestess เองความลับมันค่อนข้างที่จะเยอะก็อาจมีคนในความลับ เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เรามาดูว่า ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะเขารู้สึกกับคุณอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกนะคะได้เป็น9เหรียญเขาก็รู้สึกว่าคุณดูดีนะคะแล้วก็คูลๆนะแล้วก็ มองว่าคุณเป็นสาวโสด นะที่มีอะไรต่างๆเพียบพร้อมแล้วแต่คุณก็ยังโสดแล้วก็ lonely อยู่นะคะ แล้วก็ Queen of Cups เขามองว่าคุณดูดีนะคะแล้วก็อ่อนโยนนะคะมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นมีเสน่ห์มากๆนะคะดูเป็นแม่บ้านแม่เรือนดีนะคะ ต่อมานะคะได้เป็น10คทานะคะเขาดูว่าคุณเหมือนแบกรับภาระอะไรเยอะๆเลยนะคะอาจจะงานเยอะด้วยภาระต่างๆเยอะด้วยนะคะแล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ มีความพยายามแล้วก็อดทนนะคะนะบางทีเหมือนเขาจะรู้ว่าคุณแอบชอบเขาอยู่นะคะแล้วในตัว10คทาเองนะเขาอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้คุณมีพุงหรือเปล่านะคะนะ ต่อมานะคะได้เป็น4ถ้วยนะคะที่เขารู้สึกกับคุณเนาะบางทีตอนนี้ เขา อาจจะไม่ค่อยสนใจหรือยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับคุณมากเท่าที่ควรนะคะต่อให้คุณหยิบยื่นหัวใจให้เขานะคะแต่เขาก็ยังอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ใช่หรือว่ามันยังไม่กระแทกหัวใจพอสมควรน่ะที่จะทำให้เขาสนใจคุณนะคะหรือบางทีไพ่ใบนี้อาจจะกลับกันก็ได้นะคะอาจจะแปลได้อย่างหนึ่งว่า เขาอาจจะรู้สึกว่าเหมือนคุณแบบไม่ค่อยสนใจโลกสักเท่าไหร่นะคะดูเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะดูแบบเหมือนไร้อารมณ์ นะคะบางที มันอาจจะเป็นพฤติกรรมอะไรบางอย่างของคุณหรือเปล่าที่บางทีเวลาคุณอายๆนะคะคุณอาจจะทำแบบหน้าหงิกหน้างอหรือเปล่าทำแบบว่าทำไม่สนใจเขาหรือเปล่านะคะ นะแต่ที่เขาเห็นเขาก็กลายเป็นว่าเห็นเราเป็นแบบนั้นนะคะทั้งที่เราอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ เรามาดูว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะในเดือนนี้จะเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ The Moon เนาะมันยังคลุมเครือนะคะ ในทุกเรื่องราวยังหวั่นไหวบั่นทอนไปหมดเลยนะ Strength นะคะ งานการอาจจะยุ่งด้วย แล้วก็ความสัมพันธ์อาจจะ เติบโตได้ยากนะ อาจจะมีภารกิจอย่างอื่นมากนะคะ หรืออาจจะมีใครที่เข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้นะคะ10ถ้วยเกิดขึ้นนะคะ พวกคุณน่าจะ ได้พบเจอกัน ในช่วงจังหวะหรือได้มีการพูดคุยกันอาจจะเป็นออนไลน์ก็ได้นะคะ ที่เป็นลักษณะของความสุขนะ สี่เหรียญเกิดขึ้นนะคะ ยังมีคนกักในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่เปิดหัวใจให้ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังเก็บคนคนนี้ไว้อยู่ในใจนะคะ ไม่ปล่อยออกไปสี่ถ้วยเกิดขึ้น บรรยากาศเซ็งๆน่าเบื่อ บรรยากาศบางอย่างไม่ตอบโจทย์นะคะนะ คนที่ชอบก็ไม่ชอบนะ คนที่เราชอบเขาก็ไม่ชอบเรา คนที่เราชอบไงคนที่เราชอบเขาเขาก็ไม่ชอบเรา คนที่มาชอบเรา เราก็ไม่ชอบเขานะคะ มันสลับกันไปหมดเลย แล้วก็บรรยากาศอาจจะเหมือนว่าไร้อารมณ์ร่วมในทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ มันอาจจะมีเรื่องราวอย่างอื่นที่มันสะเทือนใจมากกว่านะคะ เลยทำให้แบบ ไม่สนใจเรื่องความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ เกิด5คทาเกิดขึ้นคนอาจจะเยอะนิดหนึ่งเนาะ หรืออาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องงานการหรือปัญหาเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะระหว่างคุณกับเขานะคะ ในเดือนนี้ Queen of Cups นะ แต่ใครบางคนเองก็ดึงดูดมากเป็นพิเศษเนาะในเรื่องราวเหล่านี้นะคะ สองถ้วยนะคะ น่าจะได้มีการพูดคุยเรื่องราวอะไรที่ดีๆมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการสื่อถึง หรือมีการ เซนส์ที่บ่งบอกถึงความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ใบสุดท้าย Queen of Swords นะคะ แต่เหมือนมีใครบางคนพยายามที่จะ ตัดขาดในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ อยากได้ความชัดเจน นะคะ จนลืมถึงความอ่อนโยนนะคะนะ เหมือนใครบางคนพยายามที่จะ ตัดใจอะไรหรือเปล่านะคะ ขอคำแนะนำจาก Angel นะ ใบแรกนะคะ Deception นะ มีใครบางคนที่ยังสวมหน้ากากอยู่นะ คุณและเขาอาจจะยังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงระหว่างกันและกันนะคะ Free yourself นะคะ ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ อย่าไปควบคุมหรือไปบงการเรื่องปัญหามากมาย หรืออย่าไปเจ้ากี้เจ้าการในตัวเขามากจนเกินไปนะคะ เพราะเดี๋ยวจะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะ อย่าไปเผด็จการนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะ ได้เป็น healing family issue นะคะ บางคนอาจจะเคยมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องราวของครอบครัวนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นปมในใจนะ ที่ทำให้เรากังวลหรือกลัวมากจนเกินไปเนาะนะเราเลยแสดงมาในโหมดของความ แบบต้องการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามแผนของเราหรือตามสิ่งที่เราวางแผนไว้ตามสิ่งที่มันควรจะเป็นสำหรับเราอะนะโดยที่ไม่ได้แคร์ความรู้สึกเขาว่าจะเป็นอย่างไรบางทีมันอาจจะมาจากความกลัวภายในใต้จิตใจนะคะว่าเราอาจจะเคยมีครอบครัวที่มีปัญหามาก่อนหรือเราอาจจะเคยมีคู่รักแล้วเราเจอเรื่องราวเหล่านี้เนาะนะมันก็เลยกลายเป็น เหมือน ยิ่งควบคุมก็ยิ่งแย่นะคะนะ ขอไพ่แม่หมอนัท ใบแรกนะคะกินข้าวอยู่กรกฎมีใครกินข้าวอยู่หรอ ดูคลิปไปด้วยกินข้าวไปด้วยหรอ <laughs> รักต่างวัยนะคะบางคนมีความรักที่ต่างวัยเนาะอาจจะ ไม่เข้าใจกันนะคะนะแล้วก็ใบที่3พยายามต่อไปนะโอเคขอบคุณชาวราศีกรกฎมากๆนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ